ที่วัดบ้านหายโศก หมู่ สิบ ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองหาน นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นำสมาชิกหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว ข้าราชการประชาชนในพื้นที่ ประกอบพิธีถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทย เสด็จพระราชสมภพในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม และเสด็จสวรรคตวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ขณะพระชนมายุได้ เก้าสิบสี่ พรรษา ตลอดพระชนชีพ พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการแพทย์และสาธารณสุข กิจกรรมในวันนี้ที่อำเภอหนองหานได้เป็นตัวแทนจังหวัดอุดรธานี ในการตรวจรักษาโรคทั่วไป บริการทันตกรรมเช่นถอนฟัน ขูดหินปูน โดยแพทย์จิตอาสาและแพทย์สนับสนุนจากโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี และโรงพยาบาลหนองหาน บริการแพทย์แผนไทย บริการให้ความรู้เรื่องมะเร็งเต้านม จากโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี บริการทำหมันสุนัข แมว และฉีดวัคซีน จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี กายบริหารเพื่อสุขภาพ จากอาสาสมัครพอสวจังหวัดอุดรธานี โดยคาดหวังว่าประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้ จะได้รับบริการต่างๆ อย่างทั่วถึงตรงความต้องการ
มีการคัดกรองให้ไปนวดฝัก
เป็นของที่ โรงพยาบาลหนองหานเลย เราคือสนใจมาที่หนองหานได้
ได้เลยค่ะ
การให้หน่อยนะ มันคนเยอะมันวิ่งไปมันกุกกักเลย